สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่กันในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป .5 เล่ม หนึ่ง กับแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสอง หน้าที่ แปด กันนะคะ เป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนโดยการใช้เศษหนึ่งส่วนสองเป็นเกณฑ์ วิธีการทำแต่ละข้อจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ข้อ หนึ่ง เปรียบเทียบเศษแปดส่วนสิบหกกับเศษห้าส่วนสิบ เราก็จะพิจารณาเศษส่วนแต่ละตัวกับเศษหนึ่งส่วนสองนะคะว่ามีค่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับมาดูตัวแรกคือเศษแปดส่วนสิบหกกันนะคะ ให้ทุกคนสังเกตที่ตัวส่วน ตัวส่วนคือสิบหกใช่ไหมคะ ซึ่งครึ่งหนึ่งของสิบหกก็คือแปดจะได้ว่าเศษแปดส่วนสิบหกเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองเพราะครึ่งของสิบหกคือแปด และเศษส่วนอีกตัวหนึ่งคือเศษห้าส่วนสิบเราก็ดูเลยค่ะว่าครึ่งหนึ่งของสิบคือห้าใช่ไหมคะ ซึ่งมีค่าเท่ากันกับตัวเศษ เราก็สรุปได้ว่าเศษห้าส่วนสิบนั้นมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองเพราะครึ่งของสิบคือห้าดังนั้นเศษแปดส่วนสิบหกกับเศษห้าส่วนสิบมีค่าเท่ากันเสร็จแล้วนะคะหนึ่งข้อ ข้อสองเปรียบเทียบเศษเก้าส่วนสิบแปดกับเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสี่ เหมือนเดิมเลยค่ะ เรามาพิจารณาเศษส่วนทีละตัวกันนะคะ จากเศษเก้าส่วนสิบแปดทุกคนก็ดูตัวส่วนครึ่งหนึ่งของสิบแปดคือเก้า มีค่าเท่ากับ ตัวเศษเลยใช่ไหมคะ ก็ได้ว่าเศษเก้าส่วนสิบแปดมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองเพราะครึ่งของสิบแปดคือเก้าเศษส่วนที่เราต้องดูอีกตัวหนึ่งคือเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสี่ ทุกคนก็ดูว่าครึ่งหนึ่งของสิบสี่คือเจ็ดใช่ไหมคะ ซึ่งสิบเอ็ดมีค่ามากกว่าเจ็ดเราก็ตอบได้ว่าเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสี่นั้นมีค่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองเพราะครึ่งของสิบสี่คือเจ็ดซึ่งสิบเอ็ด มากกว่าเจ็ดอ่ะเขียนไปแบบนี้ก็ได้นะคะ จะละเอียดยิ่งขึ้นเนาะดังนั้นเศษเก้าส่วนสิบแปดก็จะมีค่าน้อยกว่าเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสี่ ข้อสามเศษเก้าส่วนสิบสองกับเศษเจ็ดส่วนสิบห้าเราก็มาพิจารณาทีละตัวก่อนนะคะ จากเศษเก้าส่วนสิบสองทุกคนก็เปรียบเทียบกับเศษหนึ่งส่วนสองก่อนค่ะ ให้ดูว่าครึ่งหนึ่งของสิบสองคือหกและเก้ามีค่ามากกว่าหกเราก็ตอบได้ว่าเก้าส่วนสิบสองมีค่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสิบสองเพราะครึ่งของสิบสองคือหกซึ่งเก้ามากกว่าหกเศษส่วนอีกตัวหนึ่งคือเศษเจ็ดส่วนสิบห้า เราก็มาดูเหมือนเดิมนะคะตัวส่วนคือสิบห้า และครึ่งหนึ่งของสิบห้าคือเจ็ดเศษหนึ่งส่วนสองและเจ็ด มีค่าน้อยกว่าเจ็ดเศษหนึ่งส่วนสองใช่ไหมคะเราก็สรุปได้ว่าเศษเจ็ดส่วนสิบห้ามีค่าน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองเพราะครึ่งของสิบห้าคือเจ็ดเศษหนึ่งส่วนสองซึ่งเจ็ดน้อยกว่าเจ็ดเศษหนึ่งส่วนสองนะคะเพราะฉะนั้นเศษเจ็ดส่วนสิบห้าก็ต้องน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองเราก็ตอบเลยนะคะ ดังนั้นเศษเก้าส่วนสิบสองมีค่ามากกว่าเศษเจ็ดส่วนสิบห้า ข้อสี่เศษสี่ส่วนสิบกับเศษสองส่วนสามจากเศษสี่ส่วนสิบ อ่ะทุกคนก็ดูครึ่งหนึ่งของสิบคือห้า และสี่มีค่าน้อยกว่าห้า แสดงว่าเศษสี่ส่วนสิบก็ต้องมีค่าน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองเพราะครึ่งของสิบคือห้าซึ่งสี่น้อยกว่าห้าและเศษสองส่วนสามทุกคนก็ดูว่าครึ่งหนึ่งของสามคือหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองใช่ไหมคะและสองมีค่ามากกว่าหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสอง แสดงว่าเศษสองส่วนสามมีค่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองเพราะครึ่งของสามคือหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองซึ่งสองมากกว่าหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองดังนั้นเศษสี่ส่วนสิบก็ต้องมีค่าน้อยกว่าเศษสองส่วนสาม ข้อห้าเศษหกส่วนสิบเจ็ดกับเศษสามส่วนสี่เราก็มาดูทีละตัวก่อนนะคะ จากเศษหกส่วนสิบเจ็ดครึ่งหนึ่งของสิบเจ็ดคือแปดเศษหนึ่งส่วนสองซึ่งหกมีค่าน้อยกว่าแปด เราก็สรุปว่าเศษหกส่วนสิบเจ็ดมีค่าน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองเพราะครึ่งของสิบเจ็ดคือแปดเศษหนึ่งส่วนสองซึ่งหกก็ต้องน้อยกว่าแปดอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ ต่อให้เป็นแปดเศษหนึ่งส่วนสองเขาก็มีค่าน้อยกว่าอยู่ดีอีกจำนวนหนึ่งคือเศษสามส่วนสี่ครึ่งหนึ่งของสี่คือสองและสามมีค่ามากกว่าสองแสดงว่าเศษสามส่วนสี่ก็ต้องมีค่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองเพราะครึ่งของสี่คือสองซึ่งสามมากกว่าสองดังนั้นเศษหกส่วนสิบเจ็ดก็จะมีค่าน้อยกว่าเศษสามส่วนสี่ ข้อหกข้อสุดท้ายนะคะเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้ากับเศษสิบส่วนสิบสาม เราก็มาดูทีละตัวเนาะจากเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้า ครึ่งหนึ่งของยี่สิบห้าคือสิบสองเศษหนึ่งส่วนสองซึ่งสิบเอ็ดมีค่าน้อยกว่าสิบสองอยู่แล้วใช่ไหมคะ จะได้ว่าเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้าน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองเพราะครึ่งของยี่สิบห้าคือสิบสองเศษหนึ่งส่วนสองซึ่งสิบเอ็ดน้อยกว่าสิบสองอยู่แล้วเนาะอีกจำนวนหนึ่งเศษสิบส่วนสิบสามครึ่งหนึ่งของสิบสามคือหกเศษหนึ่งส่วนสองยังไงสิบก็มีค่ามากกว่าหกอยู่แล้วแสดงว่าเศษสิบส่วนสิบสามมีค่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองเพราะครึ่งของ สิบสาม คือหกเศษหนึ่งส่วนสอง ซึ่งสิบมีค่ามากกว่าหกเศษหนึ่งส่วนสอง ดังนั้นเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้าก็จะมีค่าน้อยกว่าเศษสิบส่วนสิบสาม เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะ หก ข้อนี้ ใครสงสัยข้อไหนหรือว่าอยากจะให้คิดโจทย์นอกเหนือจากนี้เพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกัน อี พี หน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ